เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมคอมแอร์ตัวนี้เป็นคอมแอร์รถ Isuzu นะคะ ใส่กล่องพัสดุมานะคะเนาะคอมแอร์ ก็มาในกล่องพัสดุกล่องนี้เลยนะคะเนาะ ลูกค้าได้เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่แล้วก็ส่งคอมแอร์ตัวนี้มาให้ซ่อมนะคะ ช่างทองได้ดูสภาพคอมแอร์จากในรูปแล้วนะคะเนาะถ้าใครจะส่งคอมมาซ่อมต้องถ่ายรูปให้ดูในไลน์ก่อนนะคะ ID ไลน์ก็คือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะ เนาะเป็นเบอร์โทรค่ะนี่นะคะฝั่งเมียช่างเราก็ดูขั้นตอนการถอดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
หน้าคาร์ดนี่ก็พังแล้วนะครับ
เนาะก็จะมีเปลี่ยนหน้าคลัตช์นะคะแล้วก็เติมน้ำมันคอมนะแล้วก็เดี๋ยวมาดู O-ring ว่าต้องเปลี่ยนไหมนะคะเดี๋ยวมาถามช่างทองนะคะ นี่เป็นคอมแอร์ที่ส่งพัสดุมานะคะสามารถถอดส่งมาได้นะคะส่วนเดี๋ยวเมียช่างจะมีข่าวแจ้งนะคะเดี๋ยวรอซ่อมคอมแอร์ตัวนี้เสร็จแล้วหลังคลิปนะคะใครอยากรู้ว่าจะมีข่าวอะไรก็คือให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะเป็นข่าวที่สำคัญสำหรับ FC ที่จะส่งงานให้เมียช่างนะ
ตัวนี้ไหม้นะครับ
ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ
ตัวนี้ไหม้แล้วนะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความเสียหายของ
เพราะว่าชุดคาร์ดเขาพังนะ
หน้าคลัตช์นะ
ชุดคาร์ดเขาพังตัวนี้ก็เลยไหม้ตามนะครับแล้วก็
ชุด สาเหตุนะคะตัวนี้นะตัวนี้ไหม้เลยนะคะข้างในนี้คือขดลวดทองแดงนะคะเนาะเนี่ยข้างในนี้มีขดลวดทองแดงถ้ามีโอกาสได้พันตัวนี้เดี๋ยวจะพันให้ดูนะคะ นี่ค่ะสาเหตุที่ตัวนี้ไหม้นะคะเกิดจากชุดคลัตช์นะคะเห็นไหมคะ
ชุดคาร์ดเสีย
นี่นะคะชุดคลัตช์มันเสียแล้วนะคะ เลยทำให้ หน้าคลัตช์ไหม้เลยนะคะ
แล้วก็ซีลคอมรั่วนะครับ
แล้วก็มีซีลคอมรั่วด้วยนะคะ
คอมไม่มีกำลังนะ
ทำให้คอมไม่มีกำลังนะคะนี่คือคอมเดิมนะคะลูกค้าได้เปลี่ยนคอมใหม่แล้วแต่ก็อยากจะใช้คอมเดิมนะคะซึ่งช่างทอง ดูแล้วสภาพนี้สามารถซ่อมได้นะคะคอมแอร์รถยนต์สามารถซ่อมได้นะคะเนาะ
เราก็จะเลือกซ่อมเป็นเคสๆนะครับไม่ได้ซ่อมทุกคนนะตอนนี้จะมาซ่อมให้ดู
ค่ะ ช่างทองบอกว่าก็จะเลือกซ่อมเป็นเคสๆนะไม่ได้ซ่อมทุก
เพราะว่า
คนแล้วก็ไม่ได้ซ่อมคอมทุกตัวนะคะเราก็จะดูตามสภาพของคอมนะคะ แล้วก็วิธีบำรุงรักษาคอมเดี๋ยวเมียช่างจะบอกนะว่าทำยังไงเนาะ
ข้างในจะมี O-ring 2ตัวนะครับ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมครับว่าตัวนี้ O-ring ตัวนี้มัน O-ring ตัวนี้มันใหญ่นะครับเห็นไหมครับ
มันต้องพอดีนะคะ
จริงๆมันต้องรัดอยู่ในนี้นะ
เห็นไหมคะเดี๋ยวช่างทองช้าๆค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะหมุนแล้วเอานิ้วใส่ได้เลยนะ
จริงมันต้องรัด จริงมันต้องรัดอย่างนี้เลยนะ
จริงๆมันต้องรัดแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่า
ตัวนี้มัน
มันยืดแล้วนะคะ
ใหญ่นะ
มันหมดสภาพแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนโอลิงนะคะ
นะครับทำการเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนหน้าคลัตช์นะคะนี่คือคอมด้านในนะคะของ Isuzu D-Max นะคะ นี่ค่ะถอดออกมาแล้วนะ
ถามว่าทำไมต้องซ่อมเพราะว่าคอมเดิมนี่เป็นของแท้นะครับ
ไม่ได้ยินเอาใหม่ค่ะ
ตัวคอมเดิมนี่มันจะเป็นของแท้นะครับ เราก็เลยถ้าถามว่าซ่อมคุ้มไหมก็คุ้มนะ เพราะคอมแท้มันจะ ถ้าน้ำมันยังไม่ดำนะครับยังไม่ดำก็ถือว่าโอเคนะ
อันนี้ถือว่าดำไหมคะ
นี่ก็มีนิดนึง แต่ตัวน้ำมันเลยมันไม่ได้ดำนะครับไม่ได้น็อก
วิธีสังเกตนะคะใครที่เปลี่ยนคอมแอร์มาแล้วเอาคอมเดิมกลับมาด้วยนะคะแล้วลองมาเทน้ำมันในคอมดูนะคะ เทออกมาแล้วถ้าน้ำมันยังอยู่ยังเป็นสภาพที่โอเคนะคะคำว่าโอเคคือสีไม่ดำไม่ขุ่นนะคะ ก็ ให้เราสันนิษฐานไว้ว่าคอมตัวที่เรา ถอดออกมาเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือต้องให้ช่างดูนะแต่ถ้าจะตัวเองดูเองก็คือให้ คว่ำดูเลยนะคะเปิดแล้วก็คว่ำน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะถ้าน้ำมันคอมมันยังค่อนข้างใสนะคะก็สามารถซ่อมได้นะคะ
ตรงนี้ก็ให้
อยู่ที่ช่างอีกนะคะว่า
ล้างทำความสะอาดนะครับตรงนี้
คลิปนี้เราก็มาดูการซ่อมนะ การรื้อซ่อมคอมแอร์รถ Isuzu D-Max นะคะตัวนี้เป็นคอม D-Max นะ
ใช้พวกทิชชู่เข้าไปเช็ดไปล้างนะครับ แล้วก็ให้ทำความสะอาดชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวกรองตัวนี้นะมันจะมีตัวกรองพวกเศษ เหล็กนะครับเศษโลหะนะตัวนี้นะ แล้วก็ดู แผ่นเพจมันด้วยนะครับแผ่นเพจลิ้นวาล์วนะ โอเคไหม สองฝั่ง
จากที่ช่างทองดูคอมตัวนี้สภาพโอเคไหมคะ
ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาดู ตรงชุดซีลนะครับค่อนข้างจะมี รอยดำนะตรงนี้เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับขัดได้นะ ขัด ให้เขาเรียบนะ
ดูขั้นตอนต่อไปเลยก็เป็นการ นี่นะคะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000นะคะขัดนะ ขัดแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าสัมผัสเขาก็จะเรียบเนาะ เห็นไหมคะ
แล้วก็ จะมีซีลนะครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนซีลด้วยนะคะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ เมียช่างต้องขอโทษ FC ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่โทรมานะ เดี๋ยวเราดูงานกันก่อนเนาะ
ดู นะครับ นี่คือซีลเก่านี่คือซีลใหม่นะ เวลาใส่มันจะอยู่ลักษณะนี้นะ นี่นะครับ อยู่ลักษณะนี้นะ ก็จะวางลงเลย ตัวนี้มันต้องมีตัว เวลาใส่จะมีตัวนี้นะครับ ด้านหน้าจะ ตัวนี้นะตัวนี้ต้องเข้าไปก่อนนะครับเวลาใส่ เพราะถ้าไม่งั้นมันจะ รูจะมีปัญหานะครับตัวนี้
นี่คือเครื่องมือไว้สำหรับใส่ซีลเนาะ
ใช่ครับ
ต้องใช้ตัวนี้นะคะ ที่ช่างทองกำลังทำอยู่นะ
ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
อันนี้ ทำให้ดูข้างนอกนะครับ จะได้เห็นลักษณะ
คือช่างทองจำลองให้ดูด้านนอกนะคะ แต่เดี๋ยวจะทำเข้าไปข้างในนะคะ ก็คือใส่จริงให้ดูเลยนะคะ ให้เห็นภาพนะ
ตัวนี้ต้องใช้เป็นบล็อกที่มีขนาดพอดีนะ เดี๋ยวส่งมาหรือไม่ก็ท่อ
ใช้บล็อกหรือใช้ท่อนะคะ ที่มีขนาดพอดีกันนะคะ
แล้วก็ตามด้วยแหวนล็อกนะครับ แล้วก็เช็คตำแหน่งแหวนล็อกนะครับ
เราก็เช็คตำแหน่งแหวนล็อกให้มันอยู่ที่เดิมนะคะ
ให้
เคาะเบาๆนะคะ
มันอยู่ในล็อกนะ ในร่อง
มันอยู่ในล็อก
ก็จะได้แบบนี้นะ
พี่น้องนิ่งๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ เนาะ ให้ได้แบบนี้นะจ๊ะ
ตามด้วย เตรียมประกอบนะครับ
เราก็จะเตรียมประกอบเลยนะคะ โอลิงเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวช่างทองจะมา ลองมา เปรียบเทียบให้ดูนะคะเนาะตัวที่บอกว่ามันหลวมนะคะ
นี่คือ
ตัวที่บอกว่ามัน
โอลิงข้างหลังนะ
ใหญ่เนาะ
นี่นะ ที่มันใหญ่
คือมันเนี่ยค่ะ มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนะ ตัวนี้นะ
แล้วก็นี่นะ
นี่ตัวใหม่
ตัวใหม่
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูขนาดเห็นไหมคะว่ามันต่างกันมากเลยนะ นี่ค่ะ เนาะ นี่เป็นการซ่อมคอมที่เต็มรูปแบบเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะเพิ่งรับชมก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ช่องนี้ช่องจริงค่ะเนาะช่างทองคือช่างซ่อมนะคะถ้าใครที่เพิ่งมาดูเป็นคลิปแรกก็อาจจะยังไม่รู้จักช่างทองนะคะขอความกรุณาไปไล่ดูคลิปนะคะทั้งหมด700กว่าคลิปนะคะและท่านจะรู้นะคะว่า ท่านจะได้ความรู้ตรงไหนบ้างอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะประกอบ ตัวนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวช่างทองประกอบแล้วจ้ะ ก็ดูตามมือช่างทองเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ประกอบเลยนะคะ
อันนี้เราวางไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ให้วางไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ
น็อตเขาจะอยู่ตรงกลางนะ
ดูน็อตนะ
รูตัวนี้ก็ทำเป็นแนวแล้วกัน
นี่คือตัวที่ช่างทองทำให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะเป็นอุปกรณ์ที่จะใส่
รูกับรูตัวนี้
ซีลนะคะเห็นไหมคะจับออกได้ไหมช่างทองอ๋อนี่ค่ะได้
ได้ครับ
ไหมคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะใส่ตรงแกนนะ เป็นเครื่องมือสำคัญมากถ้าเราซ่อมคอมเราต้องมีตัวนี้นะคะ
แต่ถ้า
คลิปนี้บอกหมดเลยนะคะ
ตัวนี้เราจะประกอบน็อตยึด ชุดนี้ก่อนนะครับ
เห็นไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้ซีลมีปัญหานะคะ ต้องมีตัวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยดึงตัวนี้ออก
ตัวนี้ ล้างให้ดีนะครับ
นี่ค่ะนี่คือน็อตนะต้องล้างนะคะล้างด้วยน้ำมันคอมน้ำมันใสนะคะ
ล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีนะ
นี่ค่ะล้างแบบนี้เลยนะคะใช้เช็ดชู่นะคะเราก็เทน้ำมันใส่แล้วก็ทำความสะอาดนี่คือวิธีทำความสะอาดน็อตนะคะ
ก็อย่าสลับหน้านะครับ เขามีหน้าบนหน้าล่างนะอย่าสลับหน้านะ ถ้าไม่ได้ ทำอะไรก็ให้อยู่หน้าเดิมนะครับ
อย่าสลับหน้านะคะตัวที่จับอยู่นะที่ช่างทองจับอยู่นะ
แต่ถ้าเราไป ปรับแต่งมาแล้วก็สลับได้ ตัวนี้เดิมๆก็ใช้หน้าเดิมนะครับ ดูหน้าเดิมเขาเรียบก็ประกอบแบบนี้เลย ทีนี้ก็เช็ดให้สะอาดนะครับ
เช็ดทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะสำหรับคอมต้องสะอาดนะคะเช็ดโดยการที่ใช้น้ำมันคอมนะเช็ดนะ เช็ดล้างทำความสะอาดนะคะ
เพราะตรงน็อต4ตัวนี้เขาจะมีน้ำยา ไหลทะลุออกมาได้นะครับถ้าไม่สะอาด
ช่างทองบอกว่าน็อต4ตัวนี้มันจะมีน้ำยาทะลุออกมาได้นะคะถ้าเราทำความสะอาดไม่ดี เนี่ยค่ะน็อต4ตัวที่กำลังขันอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ขันให้ชิดนะครับ
ขันให้แน่นเลยนะคะ
เอาให้ชิด4ตัวนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวไปไล่อีกรอบนึงนะครับ ก็ใส่
แล้วเดี๋ยวเราไล่อีกรอบนึงให้เราใส่น็อตด้านนอกก่อนนะ เราค่อยไล่พร้อมกันนะคะ
ส่วนทีนี้เราก็ จะมาใส่โอลิง เรายังไม่ได้ใส่โอลิง
ก่อนที่เราจะใส่น็อตเดี๋ยวเราก็จะมาใส่โอลิงก่อนนะคะ มันจะมีโอลิงอีกเส้นหนึ่งนะคะ ไหนของเก่าคะ
อันนี้ของเก่านะครับเนี่ยของเก่า
อันนี้คือของเก่านะ
นี่ของใหม่
นี่ของใหม่ที่ซ้อนไปด้านบนนะคะ
ก็ใกล้เคียงกันเพราะ
ก็ใกล้เคียงนะคะ จะมีเสื่อมสภาพเลยคือตัวนี้นะ ตัวที่อยู่ในตัวคอมเนาะ ตัวนี้ก็ใกล้เคียงแต่เราก็จะเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ ช่างทอง ใส่เข้าไปแล้ว ใส่แบบนี้นะคะ โอลิงตัวนี้ใส่แบบนี้นะคะ
เราก็ใส่น็อตให้ครบเลยนะครับ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วใส่โอลิงเสร็จแล้วนะ แล้วก็ใส่น็อตให้ครบเลย ค่ะ แล้วก็ขันน็อตเลยนะคะ ขันให้แน่นเลยนะคะน็อตนะ แล้วก็ย้ำน็อต 4ตัวด้านบนด้วยนะคะ
แน่นเลย
อย่าลืมนะ
แน่นหมดทุกตัวแล้วก็ย้ำข้างบนให้แน่นนะครับ
ข้างบนเนี่ยต้องแน่นเลยนะคะ แน่นเต็มแรงหรือหนักหรือสุดเลยได้นะคะ คอมแอร์ต้องขันให้แน่นนะคะ
มันแน่นแค่ไหนก็ นี่นะครับ ล็อกด้วยนะ
มีด้ามต่อนะคะ เพราะว่าย้ำนะคะว่าต้องแน่นนะ ก็สำหรับใครที่รับชมมานะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแจ้งข่าวไว้ท้ายคลิปนะคะ เพราะว่าไม่อยากพูดตอนที่ช่างทองกำลังทำงานอยู่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ ปีใหม่เมียช่างไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยนะคะ นี่เป็นงานที่รับมาก่อนปีใหม่แล้วนะคะเนาะ คอมตัวนี้รู้สึกว่ารับมาประมาณเกือบเดือนได้แล้วไหม
ก็แหวนนะครับแหวนเยอะๆนี่ใส่คืนให้หมดเลยนะครับ
นี่ค่ะ แหวนนะคะแหวนเดิมนะคะ
ของเดิม 1 2 3 4 5 5ตัวเนี่ย
แหวน5ตัวนะคะใส่ให้ครบทั้งหมดเลยนะคะเนาะ
ใส่คืนให้หมดนะครับ เอาตัวหนาลงก่อนนะ
เอาตัวที่มันหนาลงก่อนนะคะ
ไอ้บางนี่ไว้ข้างบนนะครับ
บางๆให้เอาไว้ข้างบนนะคะ ดูตามมือเลยนะ
แล้วก็
ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่หน้าคลัตช์เลย นี่คือหน้าคลัตช์ชุดใหม่นะคะ
เขาจะให้แห
ของ Isuzu D-Max นะคะ
วนเราเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะ
นี่คือแหวนที่เขาให้เพิ่มมาพร้อมกับหน้าคลัตช์นะคะ ต้องใส่ไหม
ของเดิมเราใส่ไปแล้วนะก็น่าจะใส่นะครับต้องใส่นะ
ก็ต้องใส่นะคะ
เขาใส่ให้ตัวบางมาอีกแค่อันเดียวเองนะครับตัวนี้ อันนี้เราก็ใส่ให้ mark ตรง mark นะครับ สายนี้ไป ตัวนี้เข้านี้ ก็ตัวล็อกมีคว่ำมีหงายนะครับ
ตัวล็อกก็จะมีด้านคว่ำด้านหงายนะคะ ใส่ให้ถูกด้านนะคะ แหวนล็อกนะ
ถ้าคีมถ่างเราไม่ถึงก็ต้องงัดเอานะครับ อย่างของช่างนี้ก็ไม่ถึงนะ
คีมถ่างของช่างทองก็ไม่ถึงนะ ก็ใช้วิธีงัดเอานะคะ
ตัวถึงมีนะครับแต่มันบางเวลาใช้หาไม่เจอ
ตัวถึงมีค่ะ แต่ว่าหาไม่เจอ นะคะ เดี๋ยวเรา
เวลาทำงาน
ค่ะ เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยช่างจะอธิบายให้ฟังเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ ไอตัวนี้อย่าเอาอะไรทานะครับให้เขาแห้งที่สุดนะ
ย้ำนะย้ำนะ การเปลี่ยนหน้าคลัตช์นะ เมียช่างจะย้ำทุกคลิปนะคะ ว่าตรงเนี้ยห้ามใช้อะไรทาเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็ห้ามใส่นะคะ ให้มันแห้งเลยนะคะ
ใช้พวก อันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์นะครับทาได้นะ
เนี่ยค่ะถ้าจะใช้ทำความสะอาดให้ใช้เป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่เขาระเหยได้เลยนะคะ ต้องแห้งสนิทนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ จะใช้ไม่ได้นะ ห้ามจาระบี ห้ามน้ำมันคอม ห้ามน้ำมันทุกชนิดเลยนะคะ เบนซินไม่ได้เลยนะคะ
มันชินได้ แต่ห้ามน้ำมันถ้าพวก
เบนซินได้นะคะเบนซินก็คล้ายๆกับเจลแอลกอฮอล์เนาะ
ห้ามน้ำมันทาอย่างเดียวนะครับ
ห้ามที่มันเป็นน้ำมันนะ
อยากให้มันลื่นอย่างเงี้ยอย่าทานะครับ เราก็วางลงไป
ถ้าแบบอยากให้มันลื่นอย่างเงี้ยนะคะเนาะห้ามนะตรงเมื่อกี้นะ
ตามก็ ตีลงไปนะครับ
นี่ค่ะเราก็ใส่นะคะชุดใหม่แล้วก็ตีลงไปเลยนะคะ
แล้วก็แหวนเหมือนเดิม
ตีผ่านไม้นะคะ
มีความมีหงายดู ดีๆ
ตัวแหวนล็อกนี่ก็มีด้านคว่ำด้านหงายนะคะก็ดูด้วยนะ
ถ้าลงล็อกแล้วก็โอเคนะครับ
ใส่แล้วให้มันดังกรับนะคะมันก็จะลงล็อกของมันเลย
ตัวนี้ที่เรา ดูกันว่ามันมีตัวหนึ่งนะฟิวไปไหน
นี่ค่ะ
เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ
นี่ค่ะของใหม่เขาจะมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะแต่ว่าของลูกค้าเนี่ยค่ะหลุดเลยนะคะเนาะ
แต่ถ้าเราคิดว่ามันเอาออกยากเราจะใส่ดูก่อนก็ได้นะ เผื่อมันเอาออกยากนะเราใส่ดูก่อนว่ามันชิดไหม ถ้า มันไม่สี
เราเทสงานก่อนนะคะ
ถ้ามันไม่สีเราก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ น็อต ก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ
แล้วก็คอมแอร์ให้หมุนได้ด้านเดียวนะคะถ้าเราประกอบทั้งหมดแล้วนะคะหน้าคาร์ดหมุนได้ด้านเดียวนะคะ
นะครับ
มันจะมีลูกศรบอกนะคะ
เอาโฟกัสที่ลูกศรนะ ก็จะหมุนไป
เดี๋ยวนะ นี่ค่ะให้หมุนไปด้านที่ลูกศรเขา ชี้ไปนะคะเนาะ
ก็คือตามเข็มนาฬิกานะถ้าเรามอง
ให้หมุนตามเข็มเลยใช่ไหมคะห้ามหมุนทวนเข็มคอมทุกรุ่นเลยไหม
เฉพาะตัวนี้ครับ
เฉพาะตัวนี้นะคะเฉพาะ Isuzu D-Max
ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ต้องดูว่าเป็นรุ่นไหนครับ
อ๋อแล้วแต่รุ่นนะคะแต่ไม่ให้หมุนย้อนกลับไปกลับมานะจำไว้เลยนะคะใครที่จะซ่อมหน้าคาร์ดนะคะหรือว่าถอดคอมแอร์ของตัวเองออกมาแล้วอย่าหมุนเล่นนะคะหมุนเล่นไม่ได้นะคะเพราะว่าคนไม่รู้จะทำในสิ่งที่ผิดตลอดนะคะโดยที่ก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองทำผิดนึกออกไหมเนาะเพราะว่าหน้าคาร์ดเนี่ยเขาห้ามหมุนกลับด้านเด็ดขาดนะคะ ให้หมุนได้ด้านเดียวนะคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็มารื้อซ่อมให้เห็นแบบจะๆเลยนะคะว่าซ่อมคอมแอร์มันซ่อมได้นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ